ท่านผู้ชมครับ และไม่ใช่แค่จับมือกับสุรเชษฐ์หักพานออกมาฟอกตัวล้างแค้นในเรื่องวงการตำรวจเท่านั้น รังสิมันต์โรมยังใช้เวทีกรรมาธิการความมั่นคงของรัฐ ที่ตัวเองนั่งเป็นประธานเพื่อรับงานในการจัดการกับฝ่ายตรงข้าม เรื่องนี้ผมพูดไปแล้ว พูดย้ำอีกคือกรณีเบนสมิธ ด้วยการตั้งข้อหากล่าวว่าเป็นนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามพรรคประชาชนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเบนสมิธ บุคคลที่กล่าวหา ว่าเขามีธุรกิจส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทา ทั้งที่จนบัดนี้ผมท้าทายมากี่ครั้งแล้วรังสิมันต์โรมเอ้ย เอาหลักฐานมาหงายดูสิก็ไม่มีปัญญาเอามาหลายดู แต่คุณก็เชื่อมโยงไป และคุณก็เชื่อมโยงไปถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าตลอดเวลา กดดัน อนุทินชาญวีรกุลให้ปลดธรรมนัสพรหมเผ่าบนพื้นฐานที่ไม่มีข้อเท็จจริงเลยแม้แต่นิดเดียวไม่มีหลักฐาน ผมไม่ได้พูดปกป้องธรรมนัสพรหมเผ่าแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายความให้ฟัง คนคนหนึ่งที่คุณกล่าวหาเขาจะเป็นอย่างไรก็ตามในอดีตแต่สิ่งที่คุณกล่าวหาในวันนี้คุณมีหลักฐานไหมว่าเขามีหมายจับ เขาโดนแจ้งข้อหาฟอกเงิน เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาเรื่องเว็บพนันสแกมเมอร์ รังสิมันต์ไม่มี คุณพูดรายวันท้าให้คู่กรณีมาชี้แจงในสภา คุณต้องการที่จะมาฉีกหน้าเขาในสภา เพื่อสร้างแสงให้คุณเอง ผมคิดว่าผมไม่ตำหนิเขาหรอกที่เขาไม่ไป เป็นผมผมไม่ไปไอ้กรรมาธิการโทษนะครับส้นตีนแบบนี้ไปทำไม ไอ้กรรมาธิการนี้นี่ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีความยุติธรรม ไม่มีความสง่าผ่าเผยเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ได้สร้างประโยชน์ต่อการตรวจสอบอย่างเป็นระบบ ยิ่งทำให้เกิดภาพว่ากรรมาธิการถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองเท่านั้น คุณมีอะไรลึกๆกับธรรมนัสพรหมเผ่าหรือเปล่า ถึงหาเรื่องเขาตลอดเวลาคุณรับงานใครมาหรือเปล่าคุณรังสิมันต์โรม ก็ไหนบอกคุณยุไงแล้วว่าให้อนุทิน ปลดธรรมนัสพรหมเผ่า ก็ผมยังไม่เห็นอนุทินปลดสักที ทำไมคุณไม่ปลดอนุทินล่ะ พวกคุณทั้งคุณรัฐยายไอซ์รัชดาแล้วก็วิโรจน์ก็เลยพากันถล่มอนุทินว่าไปดูหน้าแก๊งสแกมเมอร์ใหญ่ ถล่มจนนั้นอนุทิน พูดเรียบๆว่าเขาอาจจะต้องยุบสภา เมื่อเปิดสภา ทำให้คุณตกกระจาย ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคคุณต้องออกมาชี้แจงว่าไม่มีอนุทินยังดูดีไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดแล้วไอ้ที่พวกคุณสามตัวเนี่ยด่าเขาเช้าด่าเขาเย็นที่เขาไม่ยอมปลดธรรมนัสเนี่ย ทำไมถึงเปลี่ยนเสียงล่ะ เฮ้ยทำไมไอซ์รัชนก รังสิมันต์โรม วิโรจน์ไม่ด่าอนุทินต่อละตอนนี้ คุณกลัวใช่ไหมเขายุบสภาคุณแล้วการแก้รัฐธรรมนูญที่คุณตั้งเป้าไว้ที่เจ้านายคุณเจ้าของพรรคคุณตั้งไว้ก็จะล่มสลายใช่เปล่า ทุเรศชิบหายเลย ที่ผมจะให้คุณดู ผมเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่รู้ แต่ใครก็ตาม ถ้าเขาผ่านการ ตรวจสอบ จากหน่วยตรวจสอบในการขึ้นเป็นรัฐมนตรีแล้วถ้าเขาผ่านแล้วผมถือว่าผ่านขั้นหนึ่งแล้ว ทำไมผมจะไม่รู้ล่ะรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้มีใครบ้าง ชาดาไทยเศรษฐ์เจ้าพ่อยิ่งใหญ่มากที่อุทัยธานี ประวัติเป็นยังไงทุกคนก็รู้แต่ผมไม่พูดถึงทำไมผมไม่ได้พูดถึงผมไม่ได้กลัวเขา เพราะมันไม่มีหลักฐานถึงเขา หลายคนที่เป็นรัฐมนตรี แม้กระทั่งคุณพิพัฒน์ ซึ่งปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสมัยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนั้น มีข่าวเช้าโชว์ในเรื่องของการอมเงินค่าหัวคิวของฝ่ายแรงงาน ผมก็ไม่พูดถึงเพราะทำไมผมไม่มีหลักฐาน แต่ข่าวกระชอนมากเลย เยอะแยะไปหมด นะฮะ หลายหลายคนที่ผมไม่พูดถึงถ้าใครพูดถึงต้องมีหลักฐานอย่างเช่นนายแพทย์สรณะ ประธานกสทช.ซึ่งผมบอกเป็นประธานเถื่อนและผมเอาความเป็นประธานเถื่อนที่มีหลักฐานชัดเจนมาให้ดู ไม่มีเรื่องไหนที่ผมพูดแล้วผมไม่มีหลักฐานถ้าผมไม่มีหลักฐานผมไม่พูดด้วย นี่คือ หลักการที่ทำไมคนถึงพวกคุณเองกระแสผมว่าทำไมไม่พูดถึงธรรมนัสบ้างวันนี้ผมพูดแล้วไง คุณมีอะไรเขาหรือเปล่าล่ะถ้าคุณมีคุณงัดหลักฐานมาสิ คุณไปเช็ค DSI คุณไปเช็คปปงคุณไปเช็ค หมายจับทุกอย่างข้อหาต่างๆเขาโดนอะไรบ้าง การที่เขาได้รับเลือกขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีนั้นก็แสดงว่ามีการตรวจสอบอย่างดีแล้วถ้าคุณจะตำหนิคุณไปตำหนิกระบวนการตรวจสอบสิ แล้วผมจะเอาหลักฐานอย่างให้คุณดู คุณเล่นงานธรรมนัสเพราะว่าอยู่กับเบนสมิธ คุณเอารูปคนดูนะฮะ เบนสมิธปรากฏภาพร่วมบุคคลระดับ VVIP หลายวงการ ใครบ้างล่ะ รังสิมันต์โรมอนุทินชาญวีรกุลไง นี่ไง นายกรัฐมนตรีคุณน่ะ ที่คุณไปด่าเขาเสียหมูเสียหมา พลตำรวจพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์บิ๊กแดงอดีตผู้บัญชาการทหารบก พลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถ แม้กระทั่งนายฉัตรชัยพรหมเลิศอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย เอ้าเขาไปปรากฏด้วยทำไมคุณไม่เล่นงานพวกนี้ล่ะ คุณเล่นงานพวกนี้ก็เพราะว่าเขานั่งกินข้าวอยู่กับธรรมนัสพรหมเผ่าและ ทักษิณชินวัตร ถ้าคุณจากการปรากฏภาพนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่ด้วยกันแล้วคุณเล่นงาน ชื่อคนต่างๆผมอธิบายดูแล้วเอารูปต่างๆให้ดูแชร์รูปให้ดูด้วยนะ ว่าใครเป็นใคร คุณต้องไปเล่นงานให้หมดสิ อย่าใช้นิยายนิสันดานสถุนสถุนแบบนี้มาให้ร้ายคน แล้วคุณก็ประสานเสียงกันดี กับไอซ์รัชนกรังสิมันต์โรม ต่อด้วยวิโรจน์ สนุกสนานเลยนะพวกมึงอะฮะ มีกระบาลคิดบ้างไหม ถ้ามีปัญหาอะไรกับเขาก็ไปหาเขาตรงๆเลยผมเชื่อว่าเขานักเลงพอที่จะ เผชิญหน้าคุณแต่ไม่ใช่ลากเขามาที่กรรมาธิการเพื่อมาฉีกหน้าเขา แล้วก็ให้แสงกับตัวเอง ผมเชื่อว่าเขาไม่โง่ที่จะตกหลุมพรางของคุณ นะ ท่านผู้ชมครับ ในห้องประชุมคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรถูกตั้งขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่สำหรับแก้ไขปัญหาของประเทศ เสนอแนวทางให้ประชาชนได้รับประโยชน์ มันไม่ใช่เวทีการเมืองของพรรคใดพรรคหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งพรรคประชาชน นายรังสิมันต์โรมเสนอตัวเข้าไปใช้เสียงตัวเองเพื่อเอาตัวเป็นประธานกรรมาธิการเพื่ออะไรท่านผู้ชมเพื่อเหตุการณ์นี้เท่านั้นเองท่านผู้ชมเข้าใจหรือยัง <coughs> เพื่อเหตุการณ์นี้ การใช้พื้นที่ดังกล่าวไปใช้เพื่อขับเคลื่อนวาระทางการเมืองพรรคตัวเอง เป็นการเบี่ยงเบนจากเจตนารมณ์ของสภา กระทบภาพลักษณ์สภา ชอบนักเรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยรังสิมันต์โรม คุณต้องรู้ว่าการรักษามาตรฐานของสภาและกรรมาธิการคือหัวใจสำคัญของประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ถ้าผู้ตรวจสอบละเลยหลักความเป็นกลางใช้กฎหมายและอำนาจในมือ เพื่อกำหนดทิศทางทางการเมืองเสียเองก็เท่ากับเปิดทางให้เผด็จการในคราบประชาธิปไตย ขึ้นโดยไม่รู้ตัวซึ่งคุณกำลังเป็นเผด็จการในคราบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ใครเสียงดังกว่ากันหรือความกล้าในการกล่าวหา ไม่ใช่ แต่ถ้าคุณจะทำทั้งที คุณทำด้วยความยุติธรรมและไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง นะ ท่านผู้ชมครับ ก่อนจะจบเรื่องนี้ มี FC ของโจ๊กอยู่หลายคนมาบอกว่าทำไมผมไม่มีอะไรพูดเลยถึงพูดถึง สุรเชษฐ์หักพาน ผมเคยเล่าที่มาที่ไปของการรู้จักเขาให้ฟังเรียบร้อยหมดละ ผมไม่ได้ขัดข้อง ข้อแรกท่านผู้ชมข้อแรกจำใส่ใจไว้เลยผมไม่ได้บอกว่าตำรวจไม่รับสวย ผมบอกครับ ข้อที่สองใครก็ตามที่กล่าวหาว่าตำรวจรับสวยนั้น มีคำถามถามตลอดเวลาว่าสมัยคุณมีอำนาจอยู่ คุณเป็นถึงคุณสนิทของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานกตร. คุณรู้ว่าตำรวจรับสวยทำไมคุณไม่จัดการล่ะ เสือกลากมาถึงตอนนี้แล้วคุณค่อยมาจัดการ และคุณก็รับง่ายๆว่าคุณเนี่ยเป็นตำรวจที่สีเทาเหมือนกันเพียงแต่คุณไม่ได้รับ เงินจากเว็บพนันเพื่อกันเรื่องคดีความเว็บพนันออก มุกตื้นๆอย่างนี้ใครๆก็ใช้ได้ มีหนำซ้ำคุณยังไปใช้ไอ้คณะกรรมาธิการโทษนะฮะส้นตีนนี้ มารังแก อาจารย์จุฬาที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นและเขาทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตคุณไปนั่งชี้หน้าเขาอย่างเงี้ยคุณไปนั่งชี้หน้าเขาอย่างเงี้ย ระยำไหม ท่านผู้ชมครับ ยังมีอีก ทำไมผมต้องออกมาพูด ผมจะเอาเรื่องแต่ละเรื่องที่คุณสุรเชษฐ์หักพานเคยทำไว้แล้วแต่ปกปิด ไม่พูดถึงความล้มเหลวแต่ละเรื่องที่ตัวเองทำ จะพูดตอนนี้กระแสมันมานี่โอ้ยต้องปราบตำรวจรับสวยปราบเว็บเถื่อนผมไม่ได้ปฏิเสธว่าตำรวจไม่รับสวยตำรวจรับสวยแต่ แบ่งแยก หาหลักฐานมายืนยันแม้กระทั่ง PCT 4 ที่คุณกล่าวหาเขารับเงินเขาบอกเขาไม่ได้รับ PCT 3 ต่างหากที่รับ และ เขาก็ดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้ว เกเรมาก เอาความแค้นส่วนตัวมาแล้วก็มาปั้นเรื่อง ผมเพิ่งจะรู้เองว่าคุณนี่เป็นเจ้าของโรงงานน้ำแข็ง ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ท่านผู้ชมครับรายการวันนี้ก็สิ้นสุดลงเพียงแค่นี้ วันมะรืนอย่าลืมไปงานนะครับ ความจริงมีหนึ่งเดียวครั้งที่5ครั้งสุดท้ายของปีนี้ ส่วนวันศุกร์หน้านั้นท่านผู้ชมครับไม่ต้องกังวล ผมจะเริ่มมีทีเด็ดความลับหลายอย่างเปิดเผยออกมา แต่ละครั้งแต่ละครั้งที่จะทำให้ คนที่เห็นว่าผมเนี่ยมีอคติกับสุรเชษฐ์หักพานนั้น ได้อึ้งกิมกี่กัน